การใช้แอป TDSEE นะครับ ในการที่จะให้เครื่องอื่นดูได้หลายๆเครื่องนะครับ เนื่องจากระบบป้องกันนะครับ ความปลอดภัยนะครับ เพื่อไม่ให้คนอื่นแทรกซึมเข้าระบบเราได้ ดังนั้นเนี่ยจะมีเครื่องหลักเท่านั้นนะครับ ที่สแกนครั้งแรกเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดนะครับ เวลาจะให้ใช้เครื่องอื่นดู หรือโทรศัพท์เครื่องอื่นสามารถดูได้เราต้องใช้วิธีการแชร์นะครับ เมื่อเข้ามานะครับ เมื่อเปิดแอปเข้ามาแล้ว เรามีกล้อง 2 ตัวนะครับ เราจะแชร์ตัวนี้นะครับ เราก็กดที่กล้องเลยนะครับ เมื่อกดที่กล้อง จะเห็นว่ามีแชร์นะครับ เราก็สามารถแชร์ เวลาเราแชร์เราก็สามารถเพิ่มเบอร์เพิ่มเพื่อนเข้าไป เราต้องเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะครับ เมื่อเพิ่มเพื่อนแล้วเนี่ยเขาจะต้องใส่ ID ที่เขาสมัครนะครับ ถ้าเขาสมัครด้วยหมายเลขโทรศัพท์เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ ถ้าเขาสมัครด้วยอีเมลนะครับ ก็ใส่อีเมลนะครับผม หรือใส่ ID ในที่นี้เพื่อนของผมอีกเครื่องนึงก็ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ เราจะใส่เบอร์โทรศัพท์ที่อีกเครื่องนึงไปเลยนะครับ จะได้ดูได้เหมือนกันครับ แล้วก็ทำการค้นหาเลยนะครับ ค้นหาครับ เมื่อค้นหาแล้วเราก็ใส่นามไปเลย นามแฝงไปเลยนะครับ MJ นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อว่า MJ นะครับ อีกเครื่องหนึ่งเราเป็นเพื่อนของเรา แล้วเราก็แชร์ไปนะครับ แชร์อุปกรณ์ตัวไหนบ้าง ให้จะแชร์อุปกรณ์ตัวไหนบ้างให้อีกเครื่องก็คือทั้งสองกล้องเลยนะครับ เราจะแชร์ทั้งสองกล้องไปเลย เราจะแชร์ตัวนี้ก่อนนะครับ แชร์ได้ทีละกล้องนะครับ เราต้องเริ่มแชร์ทีละกล้องก่อนนะครับ แชร์ทั้งสองกล้องพร้อมกันไม่ได้นะครับ แล้วก็แชร์กล้องนี้ก่อนนะครับ เราเลือกดูกล้องนี้ก่อน แล้วก็โอเค เสร็จแล้ว ดูไลฟ์สดได้นะครับ แล้วก็ลองดูแล้วครับ เราติ๊กให้อินเตอร์คอมได้ ควบคุมได้ จัดการอุปกรณ์ได้ ลองให้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ลองดูนะครับ โอเค ครับ มีสิทธิ์เท่ากับเครื่องเราเลยนะครับ เครื่องนี้ เสร็จแล้วอีกเครื่องนึง อีกกล้องตัวนึงเราก็แชร์เช่นเดียวกัน ก็สิทธิเหมือนกันเลยให้ทุกอย่างเลยนะครับ สามารถทำได้ทุกอย่าง เนื่องจากเป็นเครื่องของบ้านเรานะครับ สามารถทำได้ทุกอย่าง หรือจะให้ดูไลฟ์สดอย่างเดียวก็ได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องคนที่อื่นไม่อยากให้เขามาทำอะไร เราก็ให้เขาดูไลฟ์สดอย่างเดียวได้เหมือนกัน แต่อันนี้เราสามารถมีสิทธิทุกอย่างให้สิทธิไปนะครับ ทุกอย่างเลยสามารถควบคุมกล้องได้นะครับ กล้องตัวที่2ก็โอเคเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูอีกเครื่องนึง เครื่องนี้นะครับที่เราแชร์มานะครับ เราก็เปิดแอปเข้ามานะครับ แล้วเราก็ดูที่ข้อความนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีนึงครับ ดูที่อันนี้เป็นกล้องที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็เปิดตรงข้อความระบบนะครับ จิ้มตรงข้อความระบบ ตรงข้อความระบบตรงนี้นะครับผม ปึ้ง มีการแชร์คำขอเพื่อนมาแล้วก็รับตกลงเลยครับคำขอเพื่อนใหม่มี2 ID ด้วยกัน อีกอันนึงแล้วก็ตกลงแล้วครับผม เรารับอุปกรณ์เข้ามาแล้ว หลังจากรับอุปกรณ์มาแล้ว เราดังนั้นเนี่ยเราก็แบ็กกลับไปเลยนะครับ ออกจากระบบไปก่อน เราเข้าหน้าแรกนะครับ กดมาที่หน้าแรกนะครับ เราก็จะได้กล้องมาทั้งหมด2ตัว ไอตัวนี้เรามีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ออฟไลน์อยู่ อันนี้เพื่อนแชร์มานะครับผม ลองเข้าไปดูนะครับ ตึง ตอนนี้ก็ออนไลน์อยู่นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถหันกล้องได้เช่นเดียวกัน ขยับกล้องได้นะครับ ตัวนี้ก็ขยับกล้องได้เหมือนเครื่องแม่เลยนะครับ สิทธิทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็อีกกล้องอีกตัวเราก็เข้าไปดู นี่ครับกล้องตัวนี้เราก็สามารถขยับได้เช่นเดียวกันนะครับผม สวัสดีครับ โอเคเลยนะครับ กล้องรุ่นนี้ก็ถือว่าเสถียรนะครับผม แล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่ดีเลยนะครับ การแทรกซึมคนอื่นไม่สามารถเข้าได้ง่ายๆ ต้องให้เรายอมรับก่อนนะครับ มาสแกนบาร์โค้ดเราก็ไม่สามารถเอาระบบเราไปใช้งานได้นะครับ และอีกอย่างก็เราในการดูหลายๆจอนะครับ อันนี้เราดูทีละจอ แล้วก็เปิดเข้าไปในหน้านี้เลย แล้วก็เราก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกว่าจะดูกี่จอ เราจะดูทั้งหมด3จอนะครับผม แล้วก็เล่น3จอเลยนะครับ พร้อมกัน ก็คือดูทั้ง3จอพร้อมกันนะครับ ก็สามารถทำได้ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ กด แล้วก็พูดเลยฮัลโหลฮัลโหล เราต้องอนุญาตก่อนนะครับผม เรากดไมค์แล้วก็อนุญาตใช้แอปอนุญาตเฉพาะครั้งนี้ก่อนนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ครับผมจะสะท้อนหน่อยนะครับ โอเคนะครับปิดไปก่อนเสียงก็จะสะท้อนใช้งานได้สามารถพูดคุยได้ แล้วก็เปิดลำโพงเวลาเปิดเราสามารถได้ยินเขาได้นะครับแต่เขาไม่ได้ยินเรานะครับเขาจะได้ยินเราก็เมื่อกดไมค์นะครับเราฟัง ฮัลโหลครับ ตอนนี้กล้องตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็ได้ยินนะครับ ครับผม กล้องตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับผม ตั้งอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ครับกล้องอยู่นี่นะครับกล้อง นี่ครับกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็การดูข้อมูล ย้อนหลังนะครับแล้วก็ ดูกดตรงนี้นะครับ เล่นย้อนหลังนะครับ เราจะทำการดูที่บันทึกไว้เรากดตรงนี้นะครับ ก็เลือกนะครับบวกนะครับขยายส่วนนี้เพื่อให้เรา ดูว่าจะดูตอนไหน3 ทุ่ม นะครับเราก็เลื่อนไปดูตอน2 ทุ่ม ดูตอน1 ทุ่มนะครับผมก็เวลาอยู่ตรงนี้สีแดงนี้ครับจะดูตอนไหน จะดูตอน6 โมงแล้วก็เลื่อนไป นะครับผม เลื่อนไปแล้วก็กดเล่นไปนะครับก็เล่นตอนช่วงเวลานี้นะครับ ก็เลื่อนไปตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ถ้ามันเราจะขยายความละเอียดก็ได้ขยายให้มันละเอียดขึ้นนะครับมันก็จะสามารถดูละเอียดได้ นะครับผม อันนี้คือเล่นย้อนหลังนะครับแล้วก็ถ่ายรูปได้ โอเคครับผมถือว่าสมบูรณ์นะครับผมค่อนข้างเสถียรนะครับอุปกรณ์ที่ให้มานะครับก็จะมีขาล็อกนะครับผม ขายึดนะครับเพื่อยึดให้แน่นนะครับ เพื่อยึดด้านฐานด้านล่างนะครับ ก็มีขายึดมานะครับก็ยึด วางยึดให้แน่นอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่ล็อกเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับก็คือจะมีช่องเสียบอย่างนี้นะครับ ครับผมจะใส่ลงไป แล้วก็หมุนนะครับ เป็นขายึดนะครับ โดยการยึดน็อตก่อนนะครับแล้วก็ไปยึดกับพื้นที่ที่เราจะติดตั้ง สามารถกลับหัวก็ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดนี้ก็จะมีอีกโหมดหนึ่งครับ ให้ หมุนตามคนที่เข้ามานะครับ วิ่ง กล้องนี้สามารถหมุนตาม การเคลื่อนไหวนะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหวและหมุน หาตามตำแหน่ง ที่มีการเคลื่อนไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปในที่ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าอยู่มุมบนนี้นะครับผม กดเข้าไปตั้งครับ เข้าที่ตั้งค่านะครับก็คือเข้าไปที่กล้องนะครับ เราจะทำกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่า ตั้งค่าคือมุมบน ตั้งค่า เราเข้าที่เตือนครับเมนูเตือนจิ้มไปเลยนะครับ ก็จะมีประเภทแจ้งเตือนนะครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ ตรวจจับเคลื่อนไหว ตรวจจับมนุษย์นะครับผม แล้วก็ปลุกได้ครับ แล้วก็เสียงและแสงแจ้งเตือน เวลามีคนเข้ามาก็ให้เปิดแสงนะครับ แล้วก็โหมดที่น่าใช้กับอีกโหมดนึงก็ที่นิยมกัน ก็คือติดตามมนุษย์ นะครับ โหมดนี้นะครับ ติดตามมนุษย์ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ เปิดดูนะครับ โหมดติดตามมนุษย์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับดูว่าเขาจะติดตามผมไหม นะครับ เห็นกล้องนะครับ กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับดูนะครับ เขาจะตามผมไหมนะครับ เขาตามผมมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปทางนู้นบ้างครับ ดูเขาจะตามผมมานะครับ ก็ ถือตามครับ ตามครับ ตามครับ แต่ว่ามันก็ไม่ถือว่าเร็วนะครับ แต่เขาก็ตามผมทันนะครับ เขาก็จะขยับตามผมนะครับ ผมจะขยับอีกทางหนึ่งเขาก็หมุนตามผมนะครับ ตอนนี้เขาจับ เขาก็จับ จับ จับ ตามผมอยู่ตลอดนะครับ ผมเดินซ้ายเดินขวาเขาก็หมุนกลับมาเขาหาผมเจอผมมาอยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้ ดูเขาจะหาผมเจอไหมครับ ผมอยู่ตรงกันข้ามเลยเนี่ย นี่ครับ เขาก็หมุนตามผมนะครับ เขาหมุนตามผมอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมอยู่ไกลๆเขาก็ตามหา เดินไกลๆเขาเห็นนะครับอะไร ตรวจจับได้ไกลเลยนะครับ ระยะ 3-4 เมตรนี่เขาตรวจจับได้เลยนะครับ ไปไกลๆนะครับ แต่ถ้าเดินเร็วๆเขาก็ไม่ทัน โอเคนะครับ เขาหมุนหาผมได้เลยนะครับ ออโต้เลยนะครับ ครับผม เยี่ยมเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ